กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งมีแนวทางดีๆมาฝาก เอฟ ซี เนาะครับ เป็น ตำลาวครับ เอฟ ซี ตำลาวสูตรเด็ดของแม่ภัคครับ แม่ภัค แม่ภัคแม่ภัคครับ เอฟ ซี แม่ภัคก็ได้แม่ภัคก็ได้เนาะครับ เอฟ ซี เนาะ เพิ่นมีที่เด็ดครับมื้อนี้ล่ะครับตำลาวครับวันที่สี่กันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ เอฟ ซี เนาะ เด็ดๆว่าซั่นครับบ่เคยพลาดครับบ่เคยพลาดงวดนี้เนาะครับเนาะเดี๋ยวขอโทษขออภัยหมดหมด หมดกัดครับ เอฟ ซี ครับ สูตรตำลาวบ่เคยพลาดครับ เอฟ ซี ขามฟังลาวเนาะครับเนาะบัดหน้า เอฟ ซี มักครับ เข้ามาตลอดครับ เอฟ ซี นี่อยู่ในมือบ่าวแอมแล้วครับนี่จดมาไว้เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวสิ ให้ เอฟ ซี ไว้แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งครับเดี๋ยวสิเว้าคร่าวๆให้ เอฟ ซี ฟังเนาะครับเนาะแล้วก็มีเลขสูตรคำนวณอีกครับ เลขสูตรคำนวณ เข้าตลอดไม่เคยหลุดครับสามตัวบนสองตัวล่างครับ เอฟ ซี ถามหาหลายครับ เอฟ ซี เนาะ บ่าวแอมเลาะทุ่งกับมีเยียวข่าวไปสอบถามมาแล้วครับว่า แม่ภัคของเฮานี่ครับบอกเลขแม่นครับ เอาตำลาวครับ เอฟ ซี มื้อนี้ครับ วิ่งแปด วิ่งแปดครับ เอฟ ซี เนาะวิ่งแปดวิ่งเก้าครับเด่นแปดเด่นเก้าเด่นแปดเด่นเก้าแล้วก็ศูนย์ครับ เอฟ ซี เนาะ แต่ให้ตรงๆครับ เอฟ ซี บนนี่เก้าสาม เก้าสามครับ เก้าสามครับ เอฟ ซี เม็ดเดียวครับแล้วก็ตัวกันนี่ศูนย์สี่ครับศูนย์สี่สี่ศูนย์ครับ เอฟ ซี เนาะแล้วก็ล่างครับล่างนี่สามแปดครับสามแปดกับแปดเก้าครับ เอฟ ซี ครับ แล้วก็มาเลขสูตรคำนวณ ของแม่ภัคครับ เป็นตัวนี้ตำไทยครับ เอฟ ซี เนาะวันที่สิบหกกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ เอฟ ซี ศูนย์ห้าห้าศูนย์ครับ เอฟ ซี เด่นหกครับ ศูนย์ห้าห้าศูนย์เด่นหกว่าสันครับกันล่ะครับศูนย์หกนำแน่จักหน่อยครับ เอฟ ซี แล้วก็เลขล่างครับเลขล่างสองตัวครับศูนย์เก้า ศูนย์เก้าเนาะครับเนาะคันถามมักสามตัวเอาไปเลยครับ หกศูนย์ห้า หกศูนย์ห้าครับหรือว่าหกห้าศูนย์เนาะครับเนาะกับแม่ภัคของเฮาครับ มื้อนี้ครับเดี๋ยวสิให้เบิ่งตำลาวไว้แคปหน้าจอครับนี่เดี๋ยวสิปินกล่องก่อนครับ ครับผม เอฟ ซี มาแล้วครับท่านผู้ชม วันที่สี่กันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับตำลาวครับ เอฟ ซี นี่แหละครับ แยกออกมาให้เรียบร้อยเนาะครับเนาะ ขอให้มีโชคใหญ่ครับคุณแม่ครับ บน เก้าสามสามเก้า ครับกัน ศูนย์สี่สี่ศูนย์ ครับล่างสามแปด แล้วก็แปดเก้าครับ เอฟ ซี เนาะครับเนาะเด่นแปดเด่นเก้าเด่นศูนย์ครับ เอฟ ซี วิ่งแปดวิ่งเก้าครับนี่ตำลาวครับมื้อนี้ละครับวันที่สี่เนาะครับเนาะแล้วก็มาตำไทยครับ เอฟ ซี ตำไทยใส่ถั่วครับวันที่สิบหกกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ วิ่งห้า วิ่งหกครับเด่นเก้า ศูนย์เด่นเก้าแล้วก็เด่นศูนย์เด่นหนึ่งครับ เอฟ ซี นี่แหละครับเลขสองตัวบนครับก็คือศูนย์ห้า หรือว่าห้าศูนย์ครับนี่โยงกันมาเลยครับศูนย์ห้าห้าศูนย์ครับนี่ นี่ครับม้วนนี้เป็นตัวร่องครับห้าหนึ่งหกหนึ่งหกหกหกห้านี่ครับเป็นตัวร่องนะครับเนาะ แล้วก็สามตัวบนครับ เอฟ ซี สลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะครับ เอฟ ซี เนาะ หกศูนย์ห้าหรือว่าหกห้าศูนย์ครับ เอฟ ซี นะครับ อย่าลืมครับเลขหกกับเลขเก้ามันเป็นตัวเดียวกันครับแล้วก็ เก้าศูนย์ไว้นำจักหน่อยครับเนาะครับเนาะนี่แหละครับ แล้วก็ตัวกันนี่ครับ ตัวกันเป็นเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งครับ เอฟ ซี เข้าตลอดครับ ถูกมาตั้งแต่เดือนมกราครับ ต้นปีที่แล้วครับรุดแค่งวดเดียวครับ เอฟ ซี บ่าวแอมเราทงหินข่าวว่าพลาดครับติดตามไปฝาก เอฟ ซี ทันทีเนาะครับเนาะแคปหน้าจอไว้เลยครับ เอฟ ซี นี่ครับตำไทย ตำลาวครับ เอฟ ซี อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเราทงนำไปเด้อครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงมีแนวทางเพียงซ้ำนี่ครับ ขอขอบคุณ เอฟ ซี ได้หลายครับที่มาเข้ามาชมเนาะครับเนาะมากดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเราทงครับให้มีโชคมีลาภร่ำรวยเงินทองครับถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งครับ เอฟ ซี สำหรับคลิปนี้ขอปิดคลิปไปเพียงซ้ำนี้ครับรวยๆครับแต่อย่าหันเพิ่งไปใส่ เอฟ ซี อย่าหันเพิ่งไปใส่ครับมื้อนี้บ่าวแอมเราทงมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ